สวัสดีนะครับ FC สวัสดีครับผม <coughs> โอ้ แย่ อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเนาะ ก็จะมาเล่านะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าว่า ไปหาหมอเมื่อวานนี้นะครับเมื่อ ไปหาหมอนะครับ ที่โรงพยาบาลเนาะมาอาการ เหมือนจะไม่ไหวแล้วนะครับ เพราะว่ามันตะขั้นตะคอมั่ง ปวดเนื้อปวดเมื่อยตัวนะครับ เจ็บคอนะครับ ก็เลยไปหาหมอนะครับ พอไปถึงหมอนะครับ ก็ไปยื่นเอกสารนะครับเนาะให้เขานะครับ ก็บอกไปชั่งน้ำหนักนะก็ว่างั้นพอไปชั่งน้ำหนักเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ เสร็จเรียบร้อยเนาะไปชั่งน้ำหนักเสร็จเรียบร้อยก็รอหมอตรวจ รอหมอตรวจ พอไปรอสักพักหมอก็เรียกเข้าไปตรวจ ไม่ได้เรียกเข้าไปตรวจหรอกให้นั่งเอาอยู่ข้างนอกเลย ตรวจข้างนอกนั่นแหละนะครับ ต <coughs> รวจข้างนอกห้อง เขาก็บอกว่าเอ้า อ้าปากสินะครับเขาบอกว่าให้แอดอ้าปาก เราก็อ้า แต่เขาก็ไม่ได้มา หาไม้กดลิ้นออกนะ ให้ดูคอข้างในหรือเขาดูส่องไกลๆอ่ะประมาณสักเมตรหนึ่งได้นะ พอส่องเสร็จ เขาบอกไปรับยา เอ้า แอดเลยงงเลยนะครับ แอดเลยงงว่าเอ้า ไปรับยา แล้วคืออะไรอ่ะ แอดงงว่าแล้วคืออะไร แล้วสรุปแล้ว กูเป็นอะไรวะเนี่ย ฮะเขาไม่เห็นบอกอะไรเลยนะว่าคุณ อักเสบนะคอคุณอักเสบอย่างงู้นอย่างนี้ หรือ เราบอกเหตุผลเขาไปเฉยๆนะครับเขาก็ไม่โต้ตอบไม่พูดอะไรเขาบอกว่าไปรับยา งง นะครับ พอแอดไปนั่งรอรับยานะครับเนาะ พอไปรับยาปุ๊บเอาเอกสารไปยื่นให้เขาเขาก็รับยาแล้วเขาก็จัดยาให้อะไรให้ แล้วเขาก็เอายายื่นให้ นะครับ แต่ว่าในฉลากนะเขาก็เขียนบอกไว้นู่นนี่นั่นนั่นอะไรอย่างเงี้ย แอดเดินออกมาแบบงงๆ ใช่ไหม งงๆว่า เอาแล้วสรุปกูเป็นอะไรวะเนี่ย ไม่เห็นมีบอกแล้วยาที่ให้มาก็คือยาที่แอดเคยกินนี่แหละ ที่มันไม่หายเอาง่ายๆมันก็มียาพารานะครับ ยา อะไรอะ แก้แล้วก็มียาอมนะครับ มาอมไว้แก้เจ็บคอหรืออะไรนี่แหละนะครับ แล้วก็มียาอะไรอีก ยาอีก ตัวสองตัวนะครับ FC แอดเลยงงว่าเอ้า ถ้าแอดซื้อยาแล้วกินอยู่ที่บ้านมันก็ได้นะแบบนี้เนาะมันไม่มีอะไรไง เราคิดว่ามันจะมีการวินิจฉัยนะครับการแนะนำนะครับทำตัวยังไงอะไรยังไง ก็ไม่มี ไม่ได้มีบอกอะไรไว้เลยก็คือ เอายาให้ไปแล้วก็กลับบ้านได้ เอา แอดเลยเดินมางงจนมาถึงอยู่ที่รถนะว่าสรุปแล้วกูเป็นอะไรวะเนี่ย ไม่เห็นบอกว่า คอคุณอักเสบหรือคุณเป็นไข้อะไรอย่างนี้เขาว่ามานะ เพราะว่าก่อนหน้าที่แอดเข้าไปแอดก็ถามว่าเนี่ยผมเขาบอกเป็นอะไรมา ลุมๆนิดหน่อยเขาคง คิดว่าอ๋อเป็นไข้หรือมั้งอะไรอย่างนี้ไงแต่ที่เรากินยานะครับ อยู่ที่บ้านเราก็กินยามาแล้วนะครับ2-3 วันเนาะเอ๊ะมันก็ไม่ดีขึ้นนี่หว่า ท่าทางมันจะแย่ลงแย่ลง นะครับ ก็เลยตัดสินใจนะครับ ไปหาหมอนั่นแหละเพื่อจะมีอะไรที่ ก็คือที่จะรู้มากเพิ่มขึ้นนะครับวินิจฉัยโรคได้ตรงกว่าที่เราคิดเองนะครับเพราะเขาเป็นหมอใช่ไหม ก็อย่างนั้นแต่สรุปแล้วนะที่ไปครั้งนี้ก็เลย ไม่ได้อะไรก็คือยาก็เดิมๆที่แอดเคยกินอยู่นะแค่นั้นเอง แล้วสรุปแล้วแอดจะหายไหมล่ะถูกไหมแอดเลย กูไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้วถ้าไปกินยาอันนี้ต่อนะพรุ่งนี้ก็คือหนักอีกนะครับเลยตัดสินใจ ไปหาคลินิกนะครับไปหาอีกที่หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ไหวแล้วนะครับแอดดูสภาพตัวเองอยู่เรารู้ตัวเองเราดีนะครับว่าเราไหวกับไม่ไหว ตรงนี้นะครับถ้ารู้ว่าไม่ไหวแล้ว แล้วไปกินยาที่เราเคยกินอยู่แล้วเนี่ยมันไม่อยู่พารามันไม่อยู่นะครับ ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวต่อEP หน้านะครับเนาะ ขอบคุณมาก